วันนี้นะครับเราก็ได้สูญเสียนักการเมืองคนสำคัญนะครับแล้วก็เป็น อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาหมาดๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือคุณชุมพล ศิลปอาชานะครับวันนี้คุณบรรหารศิลปอาชาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับในช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงเศษๆนะครับ พูดถึงการจากไปของน้องชายนะครับว่าคุณชุมพลเนี่ยล้มที่ทำเนียบเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับปีห้าห้าปีที่ผ่านมาในวันนั้นหัวใจคุณชุมพลหยุดเต้นไปสี่สิบห้านาทีนะครับ
ครับ
จากนั้นก็นำตัวคุณชุมพลส่งโรงพยาบาลสามวันแรกอาการหนักเลยต่อมาก็เริ่มดีขึ้น
ที่จริงแล้วถ้า
มีการทำงานของสมองบ้างก้านสมองก็
ครม
เริ่มฟื้นนะครับแต่หัวใจไม่ดีแพทย์ก็ช่วยเต็มที่และเมื่อสองวันที่ผ่านมาการที่หัวใจขาดเลือดสี่สิบห้านาทีก็เกิดอาการสะท้อนกลับหมอพยายามปั๊มหัวใจ
ต้องมี ดูแลอยู่
เมื่อเวลาตีสี่ของวันนี้อาการก็ยังดีความดันก็ดีหัวใจก็ดีแต่เวลา เก้าโมงสามสิบเก้านาที
ไปแล้วก็ เยอะเลย มีหลายคนด้วยกัน
คุณชุมพล ศิลปอาชาก็สิ้นลม
แต่นี้บาง
นะฮะ
ก็อาจ
คุณบรรหารบอก
กระทบก็ไม่ดีขึ้น
สงสารแล้วก็เสียดาย
ที่มาเมื่อสามวันเนี่ย
คุณชุมพล มากนะครับที่
หัวใจที่
ท่านจากไปลองฟังเสียงคุณบรรหารศิลปอาชานะครับ
ครับครับ
มันก็เกิดอาการ แต่นี้บางขณะก็อาจอาจจะกระทบก็ไม่ดีขึ้น ที่มาเมื่อสามวันเนี่ย หัวใจที่ขาดเลือดไปประมาณสี่ห้านาทีเนี่ย มันก็เกิดอาการสะท้อนกลับ หยุด แพทย์พยายามปั๊มเมื่อวานก็ปั๊มไปทีแล้ว ผมเองก็ สงสารและเสียดายนี้ท่านทำบุญมาเพียงเท่านี้ ท่านเองมาช่วยพรรคชาติไทยพัฒนาอย่างเต็มที่เลย สุขภาพท่านก็ไม่ดีอยู่แล้ว ที่จริงมันมีสิ่งบอกเหตุเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย ท่านช็อกมาที แต่บังเอิญตอนนั้นช็อกเนี่ยไปช็อกที่หน้าโรงพยาบาลยาสูบ แพทย์ช่วยได้ทัน นั้นนั้น ออกซิเจนที่จะหมอไตตับท่านก็ช่วยอย่างเต็มที่ประคองมาเรื่อย ก็ท่านจะทำบุญมาเพียงแค่นี้ก็ต้องขอบคุณนักข่าวนะ นะฮะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวกำลังจะหารือว่า เราจะเคลื่อนศพตอนนี้ก็ไปจองที่วัดเทพไว้ไว้แล้ววัดเทพศิรินทร์นะฮะจอง โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขก็อยู่ในครม.ด้วยเนี่ย ต้องมีแพทย์ประจำด้วยกันเกิด เกิดเหตุกับคนใดคนหนึ่งจะได้ช่วยกันได้ทันหนีหรอกผมยังอยู่ฮะผมดูแลอยู่ไม่ต้องห่วงหรอกยังดูแลอยู่ นะส่วนหัวหน้าพรรคเดี๋ยวว่าอีกที หัวหน้าพรรคเดี๋ยวว่าอีกทีขอคิดดูว่าจะให้ใครทำแทนพรรค แต่พอพ้นสองธันวาไปแล้วก็อันนี้ก็มีเยอะเลยมีหลายคนด้วยกัน
นี่นะฮะคุณบรรหารศิลปอาชาก็บอกความจริงเนี่ยท่านมาเยี่ยมน้องทุกวันเลยนะครับมาทุกวันวันละสองสามรอบนะครับก็
ครับ ครับ
ระยะหลังเนี่ยดวงตาก็เริ่มขยับได้ปากขมุบขมิบนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าอาการเริ่มมาแย่ตอนสองสามวันที่ผ่านมาจนกระทั่ง จากไปนะฮะ นี่นะครับ คุณบรรหารศิลปอาชาแล้วก็พูดตอนท้ายนะครับบอกว่าเรื่องพรรคนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับท่านยังดูแลอยู่นะครับ ส่วนหัวหน้าพรรคคนใหม่นั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ให้รองหัวหน้าพรรคว่าไปก่อนนะครับ
ครับ
และถ้าเกิดพ้นเว้นวรรคห้าปีแล้วตอนนั้นเนี่ยจะเยอะเลยมีหลายคนที่เหมาะสมนะครับซึ่งวันนี้ตามระเบียบข้อบังคับของพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วนะครับการสิ้นหัวหน้าพรรคไปด้วยการจากไปการเสียชีวิตนั้นไม่ทำให้กรรมการบริหารพรรคต้องพ้นจากตำแหน่งไปทั้งคณะนะครับ และเมื่อตำแหน่งนี้ว่างลงข้อบังคับพรรคเขาระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าให้รองหัวหน้าพรรคคนที่หนึ่งขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทนก็คือคุณถาวรจำปาเงินนะครับ ฉะนั้นคุณถาวรก็รักษาการหัวหน้าพรรคไป
ครับ
แล้วก็เรื่องสสคุณชุมพล ศิลปอาชานั้นเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อเมื่อท่านจากไปแล้วก็เลื่อนลำดับถัดไปขึ้นมานะครับคนที่ได้เป็นสสแทนก็คือคุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์นะครับอยู่ลำดับที่ห้าของบัญชีรายชื่อของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
อืมอืมนะฮะอันนี้ก็เป็นไปตามเป็นไปตามระเบียบ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนตำแหน่งที่ยังคงต้องรอคำตอบต่อไปก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของท่านนะครับ
ครับ
ที่ตอนนี้ยังว่างลงอยู่นะฮะซึ่งก็คงต้องรอให้พิธีต่างๆเสร็จเรียบร้อยซะก่อน
ใช่ครับ
อืม
นะครับถึงจะเหมาะสมนะฮะ
ครับ วันนี้การประชุมครม.สัญจรก็มีการยืนไว้อาลัยในที่ประชุมเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ นายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ทางเลขาธิการครม.เนี่ยได้มีการนัดหมายเพื่อที่จะขอให้ครม.ได้เป็นเจ้าภาพสักหนึ่งวันนะฮะ กำหนดการก็คือบ่ายสองโมงวันพรุ่งนี้ จะมีพิธีรดน้ำศพนะครับที่วัดเทพศิรินทร์นะครับ จากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับจะกำหนดสวดพระอภิธรรมนะครับ กำหนดสวดเนี่ยระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบ มกราคมรวมเจ็ดวันนะครับ จากนั้นเก็บศพไว้หนึ่งร้อยวันนะฮะ
อืมนะฮะครม.เนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรมศพนะฮะวันพฤหัสนะฮะ
ครับ ครับ
ยี่สิบสี่มกราคม
อืม
นะครับ
อืม